野花也怕盛开。
หนูกับวีทูคบกันมานานแล้วค่ะ แต่เขาไม่ยอมพาหนูมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ หนูก็เลยต้องมาหาด้วยตัวเองนะคะ นี่คุณขอถามทางหน่อยสิคะ ได้ยินว่าที่อีซิงมีร้านขายเต้าหวยอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งไม่รู้จะไปยังไง ฉันหิวแล้ว คุณคะ ฉันแค่มาถามทางนะ มากอดฉันแบบนี้คงไม่ดีมั้ง
บอกจะนอนต่อไม่ใช่เหรอ
ก็นายส่งข้อความเสียงดังนี่ พอฉันตื่นมาเห็นว่าพ่อแม่ยังไม่ตื่น ฉันหิวไส้กิ่วแล้ว
น่าสงสารจัง
ทำไมไม่ถามใช่ละว่ารู้ได้ยังไงว่านายอยู่ที่นี่
ไปกันเถอะไปหาอะไรกินกัน
วีถูป้าเขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะมากินข้าวที่นี่ลูกไป
แม่นายมา
แย่แล้ว ถูกจับได้
<laughs>
ลมอีถู
แล้ว
นี่ ลูก
แม่ครับ นี่คือ
คุณน้าคะ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ หนูเป็นแฟนอูอีทูชื่อเฉียวจริงๆ
แฟนเหรอ
อืม
เฉียวจริงๆ
คุณน้าคะคืออย่างนี้ค่ะ หนูกับวีทูคบกันมานานแล้วค่ะ แต่เขาไม่ยอมพาหนูมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ หนูก็เลยต้องมาหาด้วยตัวเองนะคะ
ฮะ
อืม
อืม
ใช่ แฟนผมเอง ผมคิดว่า
เขากลัวว่า คุณพ่อคุณแม่อาจไม่ชอบหนู
ใครบอกล่ะวีถูทำไมลูกพูดจาซีซัวแบบนั้น
ผม
จริงๆพวกเราไม่ชอบหนูได้ยังไงกันล่ะน้าไม่เคยพูดแบบนั้นเลยสักนิดเดียวเขาเองก็ไม่เคยพูดถึง
แม่
ไม่เคยพูดถึงหนูให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเลยเหรอ
โอ้เปล่าจ้ะเขาเคยบอกไปในแต่น้าไม่เข้าใจเองแหละน้าคงพูดอะไรที่ทำให้เขาเข้าใจผิดไปใช่ไหมฮะเข้าใจผิดน่ะ
อ๋อ
จริงๆน้าชอบหนูมากเลยนะละครที่หนูแสดงน่ะน้าดูทุกตอนเลยละจ้า น้ารู้ว่าหนูเป็นเพื่อนม.ปลายของอีถูแต่คิดไม่ถึงว่าหนูกับเขาจะ ตายแล้ว อันนี้อย่ามัวแต่ยืนตรงนี้เลยนะรีบเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านกันนะรับโทรศัพท์ก่อนนะตายแล้วใครโทรมา ฮัลโหล ถึงแล้วเหรออ๋อใช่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 ตรงแยกข้างหน้านั่นแหละเราเลี้ยวเข้ามาเลยนะถึงแล้วนะอ๋อใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเจอกัน
แม่ครับ
จ้า
ตอนนี้พวกเราไม่อยากให้คนรู้เยอะ
อ๋อ
จริงๆยังไม่ได้กินข้าวเช้าผมจะพาเธอไปหาอะไรกินหน่อย
อ๋อไปสิจ้า
คุณน้าคะสุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ
กินเยอะๆนะ น่าจะเก็บไว้เป็นความลับเลยละจ้า ลูกชายทำดี